สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้าชัดวิเคราะห์ประเด็นร้อน ที่เราจะพาคุณผู้ฟังเจาะลึกประเด็นข่าวสำคัญรอบโลก วิเคราะห์แบบไม่อ้อมค้อม และวันนี้เรามากับเรื่องราวของ เอ ไอ จากจีน ที่ครั้งหนึ่งเคยเขย่าวงการเทคโนโลยีโลกเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ เรากำลังพูดถึง DeepSeek ปัญญาประดิษฐ์สัญชาติจีน ที่เปิดตัวในช่วงต้นปีหลังจากโดนัลด์ทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐได้ไม่ถึงสัปดาห์ ซึ่งโมเดล DeepSeek D-Ring ก็ติดอันดับแอปฟรียอดนิยมบน Apple Store ของอเมริกาทันที
ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่แอปธรรมดานะคะ DeepSeek D-Ring ถูกมองว่าเทียบชั้นกับ ChatGPT ได้เลย แถมบริษัทผู้พัฒนายังบอกว่าใช้ต้นทุนแค่เศษเสี้ยงเท่านั้น
ฟังดูแล้วเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ แต่ผลกระทบในโลกความจริงรุนแรงมากครับ อย่างในวันเดียวกันที่ DeepSeek เปิดตัว ราคาหุ้นของ Nvidia ร่วงลง นับว่าเป็นการหายไปของมูลค่าหุ้นรายวันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของตลาดหุ้นสหรัฐเลยทีเดียว
คำถามก็คือ DeepSeek แค่สร้างกระแส หรือจริง ๆ แล้วเปลี่ยนโฉมหน้าอุตสาหกรรม เอ ไอ
ตอนนี้ผ่านมา หก เดือนแล้ว DeepSeek ดูเงียบลง ไม่ค่อยเป็นข่าว ไม่ใช่หัวข้อที่ชาวซิลิคอนวัลเลย์คุยกันอีกต่อไป แต่แอปนี้ยังไม่หายไปนะครับ
ในความเงียบนั้น DeepSeek ก็ยังแฝงอยู่ในหลายองค์กร โดยเฉพาะสตาร์ทอัพที่มีงบจำกัดบางแห่งในซิลิคอนวัลเลย์ยังเลือกใช้ DeepSeek แทนโมเดลจากบริษัทอเมริกัน เพื่อประหยัดต้นทุน
ประเด็นสำคัญที่น่าสนใจคือ DeepSeek แสดงให้เห็นว่า ขนาดไม่ใช่คำตอบเสมอไปในวงการ เอ ไอ เราเคยเชื่อว่าต้องลงทุนมหาศาล ต้องมีศูนย์ข้อมูลใหญ่ ๆ ชิปแพง ๆ แต่ DeepSeek ใช้งบแค่ประมาณ ร้อยแปดสิบ ล้านบาท พัฒนาโมเดลที่ตีคู่กับโมเดล OpenAI ได้หลายตัวชี้วัด
นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญบางคนเรียกว่า Sputnik Moment ของวงการ เอ ไอ คล้ายกับตอนที่โซเวียตปล่อยดาวเทียมสปุตนิก แล้วสหรัฐก็ต้องเร่งสปีดเข้าแข่งขัน
แต่ฝั่งสหรัฐก็ไม่นิ่งเฉยครับ ล่าสุด OpenAI กลับมาเปิดตัวโมเดล เอ ไอ แบบ Open Source อีกครั้ง นี่อาจจะเป็นการปรับกลยุทธ์เพื่อตอบโต้ DeepSeek ด้วยซ้ำ
แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะคิดว่าอนาคตของ เอ ไอ จะไปทางไหน จะเป็นโมเดลเล็กแต่ฉลาดที่เข้าถึงง่าย หรือจะยังคงพึ่งพาการลงทุนมหาศาล และศูนย์ข้อมูลยักษ์ใหญ่อยู่เหมือนเดิม
อย่าลืมอีกด้านหนึ่ง DeepSeek ก็ถูกตั้งคำถามด้านความมั่นคง เพราะมีต้นกำเนิดจากจีน มีข้อกังวลเรื่องข้อมูลผู้ใช้อาจถูกส่งกลับไปยังรัฐบาลจีน
หลายองค์กรถึงกับห้ามพนักงานใช้ DeepSeek เลยนะคะ ส่วนบางคนก็พยายามหาวิธีใช้งานแบบออฟไลน์ ไม่ให้ข้อมูลวิ่งผ่านเซิร์ฟเวอร์ในจีน
รัฐบาลสหรัฐก็กำลังสอบสวนความเชื่อมโยงของ DeepSeek กับกองทัพจีนเช่นกัน เหมือนเป็นการต่อสู้ระหว่างเทคโนโลยีกับความมั่นคงแห่งชาติไปพร้อมๆกัน
แม้ DeepSeek จะยังไม่ได้เปลี่ยนโลกทันที แต่ก็เขย่าพื้นฐานความเชื่อเดิมๆในวงการ เอ ไอ ให้สั่นสะเทือนได้
และแม้ตอนนี้ Nvidia จะฟื้นตัว แถมกลายเป็นบริษัทมูลค่าสูงที่สุดในโลกได้ แต่คำถามก็คือ โลกกำลังเดินไปทางไหน โมเดลแบบเบา ฉลาด และราคาถูก หรือโมเดลใหญ่ หรู พลังเยอะ
คุณผู้ฟังคิดว่าเราควรไว้วางใจเทคโนโลยีที่มาจากประเทศแข่งหรือไม่ แล้วเราจะมีทางเลือกอย่างไรในยุคที่ เอ ไอ กำลังเปลี่ยนโฉมโลก
ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่อยากให้คิดต่อกันในรายการเช้าชัดวิเคราะห์ประเด็นร้อน
หากคุณผู้ฟังชอบรายการแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ ทั้งบนแพลตฟอร์มพอดแคสต์และโซเชียลมีเดียต่างๆ
เพราะข่าววันนี้คือภาพอนาคตของวันพรุ่งนี้ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ